เปิดดวงปีนักษัตรประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับดวงชะตาที่เกิดในสองนักษัตรคือผู้ที่เกิดปีมะโรงและปีมะเส็ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนาพยากรณ์ที่จะมาทำนายทายทักดวงชะตารายเดือน คลิปนี้จะเป็นการทำนายในรูปแบบของดวงปีเกิดหรือว่าปีนักษัตรที่เราทุกคนรู้จักกันดี ซึ่งการดูดวงปีเกิดจะเป็นการดูดวงที่ง่ายเพราะทุกคนก็คงทราบปีเกิดของตัวเองกันดีอยู่แล้ว ซึ่งการดูดวงจากปีเกิดจะดูง่ายและถูกต้องแม่นยำกว่าแบบราศีครับ เพราะมีหลายคนยังสับสนว่าตนเองเกิดราศีไหน ลัคนาอะไร วันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่กันแน่ แต่ว่าการดูแบบปีเกิดจะดูง่าย เหมาะกับคนที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดของตัวเองแน่ชัด แต่รู้ว่าเกิดปีอะไร นักษัตรไหนก็พอละครับ ก็สามารถมาเช็คดวงกันได้เลยครับ โดยผมทำออกมาทั้งหมด สิบสอง ปีเกิดเริ่มตั้งแต่ปีชวดไปจนถึงปีกุน ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองปีเกิดต่อหนึ่งคลิป รวมเนื้อหาประจำเดือนนี้ทั้งหมดก็หกคลิปด้วยกันครับ เราไปดูคำทำนายกับสองปีนักษัตรประจำเดือนพฤศจิกายน ว่าเดือนนี้ดวงการเงินจะเป็นอย่างไร การงานจะดีหรือไม่ และมีโชคมีลาภมากน้อยแค่ไหน มีสิ่งใดที่ต้องระวังในเดือนนี้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเปิดดวงดูคำทำนายประจำเดือนนี้กันเลยครับ เปิดดวงปีมะโรง ทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมทั่วไป เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีคนช่วยเหลือดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล สนับสนุนการกระทำต่างๆ ให้สำเร็จง่ายได้ขึ้น ก็เรียกว่ามีดวงอุปถัมภ์ดีเด่นเป็นพิเศษครับ ดวงไม่ตกอับ ทำอะไรคล่องตัวดี คิดหวังสิ่งใดมักจะได้สมหวังดังใจ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเคยประสบปัญหาเหนื่อยยากอะไรมาก็ตาม ต่อจากนี้จะมีคนมายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ก็อย่าปฏิเสธความช่วยเหลือหรือความหวังดีจากผู้อื่น รวมถึงคำแนะนำต่างๆ คำตักเตือนของผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน ก็จะช่วยให้คุณดำเนินชีวิตได้อย่างถูกทางมากขึ้นครับ ไม่ต้องลองผิดลองถูกให้เสียเวลา เรื่องนี้มักจะขึ้นอยู่กับช่วงวัยด้วยนะครับ ถ้าคนหนุ่มสาวที่อายุยังไม่ถึง สี่สิบ ก็มักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก จนบางครั้งใครเตือนก็ไม่ฟัง จนมันผิดพลาดขึ้นมาถึงรู้ ต้องเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองกันทุกคนครับ ถึงจะจำขึ้นใจ ช่วงระยะนี้นอกจากจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดีแล้ว ก็ยังจะมีคนแนะนำ คนตักเตือนเรื่องต่างๆ ก็อย่าเพิ่งรำคาญคนเหล่านี้นะครับ เพราะเขาอาจจะหวังดีกับคุณ และการอุปถัมภ์เกื้อกูลกันในช่วงระยะนี้ ก็ยังหมายถึงด้านการเงินด้วยนะครับ ที่ถ้าคุณกำลังเดือดร้อน ต้องการให้มีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลมากแล้วครับ เพราะช่วงนี้จะมีคนมาช่วยเหลือด้านนี้กับคุณโดยตรง ส่วนมากก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหนครับ ก็เป็นคนใกล้ตัว คุณหน้าคุณตากันดีอยู่แล้วครับ พูดถึงด้านนี้แล้ว เรามาดูดวงด้านการเงินกันต่อครับ ซึ่งลักษณะของดวงการเงินระยะนี้เป็นลักษณะของการหมุนเงินก้อน มีเงินเข้ามาแล้วก็หมุนจ่ายออก อาจจะเป็นปกติธรรมดา แต่ก็จะมีบางช่วงได้หมุนเงินก้อนใหญ่เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะดวงของแต่ละคน มองรวมๆแล้วถือว่าดีครับ เพราะนั่นคือลักษณะของกระแสเงินที่จะหมุนเวียนเข้ามาหาคุณมากขึ้น นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามครับ งานประจำ ทำธุรกิจ ทำการค้า คุณจะโชคดีเรื่องเงินเป็นพิเศษครับ มีเงินทยอยหมุนเวียนเข้ามาเยอะขึ้น ต่อเนื่องมาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้น เงินพิเศษจากค่าตอบแทน เงินโบนัส ปรับเงินเดือนขึ้น ได้ค่าตอบแทน ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เพิ่มเข้ามา ก็จะช่วยให้ระยะนี้คุณมีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้น อันนี้ก็เป็นลักษณะของคนทำงานประจำหรือทำราชการนะครับ ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้า จากนี้ไปก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้เห็นครับ บางครั้งอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หมุนเวียนเข้ามา จากรายได้ จากการค้า จากกำไร ซึ่งลักษณะนี้ต่อไปจะดีต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปีทีเดียวครับ การค้าการขาย การบริการต่างๆ จะกลับมาคึกคัก มีลูกค้ามาอุดหนุน มีการใช้จ่ายเงินเพิ่มขึ้น บวกกับช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ และเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูของการท่องเที่ยว การเดินทาง การเฉลิมฉลอง ผู้คนก็ย่อมจะใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นครับ ส่งผลให้ธุรกิจการค้า ห้างร้านต่างๆ มียอดขายเพิ่มมากขึ้นตามลำดับครับ บางคนเก็บเงินมาทั้งปี เพื่อมาใช้จ่ายเอาในตอนปีใหม่ ซึ่งกระแสเงินก้อนก็จะเริ่มหมุนเวียนเข้ามาหาคุณตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีครับ บางทีก็ต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า ก็เรียกว่าเป็นช่วงกอบโกยกำไรของคนทำการค้าครับ ก็ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีทองที่จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าครับ ผมเอาใจช่วยทุกคนนะครับ ส่วนดวงทางด้านโชคลาภเดือนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ อาจจะเรียกว่าบุญหล่นทับ รับโชคใหญ่ไม่ทันตั้งตัวทีเดียวครับ ซึ่งลักษณะของโชคลาภระยะนี้ก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล จากศาสนสถานต่างๆ วัดวาอาราม ใครที่เป็นสายบุญ ชอบเข้าวัด ทำบุญเป็นประจำ ดวงจะมีโชคลาภไม่ทันตั้งตัว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะครับ ใครเชื่อใครศรัทธาอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าดีนะดีแน่นอนครับ มาดูดวงทางด้านการงานกันต่อครับ ระยะนี้การงานต่างๆ ยังเป็นไปด้วยดี ไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรให้ต้องกังวลครับ การงานส่วนใหญ่อยู่ในจุดที่เจริญก้าวหน้าดีต่อเนื่อง ทั้งคนทำงานประจำ รับราชการ และทำธุรกิจ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับราชการครับ หรือทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับราชการอยู่เป็นประจำ มักจะโชคดีเป็นพิเศษครับ จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีเกิดขึ้น ถ้าคุณทำราชการ หวังจะก้าวหน้า เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง ดวงมาแล้วครับ โอกาสมาถึงแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คุณได้สมหวังกับเขาแน่นอนครับ หรือใครที่ทำเรื่องขอยกย้ายเอาไว้นานแล้ว แต่ไม่มีวี่แววว่าจะคืบหน้า แต่อยู่ดีๆ คุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัวครับ ส่วนคนทำงานบริษัท ดวงก็มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยน มีเกณฑ์โยกย้ายเช่นกันครับ อย่างการปรับตำแหน่ง เลื่อนขั้น ปรับเงินเดือนขึ้น หรือการโยกย้ายแผนก ย้ายหน่วยงาน ย้ายสาขา ก็มีดวงกับเขาเช่นกันครับ ส่วนคนทำธุรกิจก็จะเรียกว่าเฮงปังสุดก็ว่าได้ ระยะนี้เงินทองจะไหลมาเทมา มีรายได้ มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ลูกค้าคึกคัก แน่นร้าน ทำอะไรก็ได้เงิน มีกำไร ขายหมด ขายเกลี้ยง ขายไม่ทัน มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ รวยเละ ส่งท้ายปีกันไปเลยครับ ฝากเตือนเรื่องของธุรกิจนะครับ เรื่องการลงทุน ระยะนี้ใครที่คิดจะขยับขยาย ไปร่วมหุ้น ไปลงทุนกับใครก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับ เพราะว่าคุณยังมีดวงถูกหลอกถูกโกง หรือว่าไปลงทุนแล้วเจ็บตัว ขาดทุน อาจจะด้วยสาเหตุปัจจัยหลายด้านครับ อย่างเช่น ไม่มีความถนัด ขาดความเข้าใจที่แท้จริง กับสิ่งที่ลงทุนไป หรือหลงเชื่อคำโฆษณา คำแอบอ้างเกินจริง ไม่ว่าจะลงทุนเล็กหรือว่าใหญ่ ก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งนั้นครับ จึงต้องรอบคอบ ศึกษา ทำการบ้านให้ดีก่อนตัดสินใจครับ ทุกธุรกิจ ทุกการลงทุน มีความเสี่ยงหมดครับ ถ้าขาดความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็ฝากเตือนไว้ครับ ถ้าให้แนะนำนะครับ คือถ้าใครทำธุรกิจมานานแล้ว ช่วงนี้ก็ควรเน้นปรับปรุงธุรกิจเดิม ให้มันทำกำไรได้มากขึ้น ดีกว่าจะหันไปจับธุรกิจใหม่ๆ ที่เรายังไม่คุ้นเคย บางคนอาจจะบอกว่า ก็ธุรกิจเดิม มันทำแล้วตกต่ำย่ำแย่ ดูท่าจะไปไม่รอด จะให้ทำยังไงดี มันก็แล้วแต่ธุรกิจด้วยนะครับ ถ้าธุรกิจหรือว่าสินค้าไหนที่มันยังไม่ตกยุค ตกสมัยมากนัก ก็ยังปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้ครับ ก็ขอยกตัวอย่างหน่อยครับ เช่นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตร ถ้าราคามันตกต่ำมาก ขายไม่ได้ราคา ก็ควรมองหาช่องทางใหม่ๆครับ อย่างการนำมาแปรรูป สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ออกนวัตกรรมใหม่ที่ไม่มีในตลาด เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จากขายในประเทศอย่างเดียว ก็ลองส่งออกไปต่างประเทศดูบ้าง หรือจากขายส่งให้แต่โรงงาน ก็ลองมาเจาะกลุ่มลูกค้าปลีกดูบ้างครับ ผลิตเองขายเอง ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นทางที่ดี ที่จะช่วยให้ธุรกิจกิจการกลับมาฟื้นตัวมีกำไรดีขึ้นครับ เน้นทางด้านออนไลน์ด้วยก็ดีครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมเคยแนะนำให้กับคนที่มาปรึกษาเรื่องดวงธุรกิจ เพื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าผู้ชมผู้ฟังจะเจอทางออกในเร็ววันครับ แต่เน้นย้ำเรื่องการร่วมหุ้นลงทุนนะครับ ระวังจะถูกหลอกถูกโกงเอาไว้ด้วย ช่วงนี้ดวงมันไม่ปกตินะครับ เปิดดวงปีมะเส็ง ทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมดวงชะตาโดยทั่วไป ก่อนอื่นต้องบอกกันก่อนเลยครับ ว่าระยะนี้ดวงจะมีทั้งเรื่องที่น่ายินดี และก็เรื่องไม่ดีที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับ เรียกว่ามีดีมีเสียสลับกันไป ที่ดีๆก็ดีจนลืมทุกอย่างไปได้ทันที ส่วนไอ้ที่เสียก็สามารถป้องกันหลีกเลี่ยงได้ไม่ให้มันเกิดขึ้นครับ หรือผ่อนหนักให้เป็นเบา แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องมีสติไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ทุกอย่างทุกปัญหาที่เข้ามา ก็จะมีทางออกทางแก้ไขได้ในที่สุดครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเรื่องดีๆประจำเดือนนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือเรื่องเงินเรื่องทอง ระยะนี้ดวงมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ เรื่องทรัพย์สินมรดกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องเงินก้อนใหญ่จะเป็นลักษณะที่คุณจะมีโอกาสได้เงินได้ทองเข้ามาเยอะขึ้น มีเข้ามาเยอะกว่าปกติ มาจากหลายแหล่งที่มา รวมๆแล้วก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ อาจจะมาจากการค้ากิจการ มาจากต่างถิ่นต่างแดน รวมถึงทางด้านออนไลน์ด้วยนะครับ ที่เงินทองจะไหลมาเทมามากขึ้น มากกว่าปกติกว่าที่เคยเป็นมาครับ อย่างบางคนค้าขายกับที่ไกลๆ และบังเอิญมันฟลุก มียอดขายล็อตใหญ่เข้ามา ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ หรือคนที่ทำด้านออนไลน์ รับเงินจากต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เช่นกัน จะเรียกว่าช่วงนี้ดวงปังก็ไม่ผิดครับ เพราะว่าทำอะไรก็ดีไปหมด ได้เงินได้ทอง ได้ค่าตอบแทน ยังเกินความคาดหมาย อย่างธรรมดาธรรมดาหน่อย ก็ได้เงินมาจากรายได้เสริม จากเงินค่าจ้าง ไปรับจ็อบ ได้รับเงินจากการอาสา จากงานพิเศษ หรืออะไรก็ตามครับ รวมๆแล้วเดือนนี้เงินมันจะมีเข้ามาเยอะขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับ ทั้งหมดก็เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะมีหลายแหล่งที่มาที่เงินจะเข้ามาหาคุณ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ส่วนอีกด้านก็จะเกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินมรดกครับ มีการแบ่งทรัพย์สมบัติกันในครอบครัว เป็นมรดกตกทอด อาจจะเป็นที่ดินอสังหาต่างๆ ซึ่งกรณีแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้น้อยหน่อย แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังครับ เผื่อคนที่เขามีมรดก มีบุญเก่าหนุนนำ จะได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้าครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันแบบง่ายๆนะครับ เพราะการแบ่งมรดกครั้งนี้ อาจจะต้องมีปัญหาขัดแย้งกันก่อน จึงจะแบ่งกันได้ลงตัว อาจจะเกิดการทะเลาะถกเถียงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วยังไงเสียก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน คงจะตกลงกันได้ในที่สุดครับ เรื่องต่อมาจะเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งกับคนในครอบครัวครับ เรื่องนี้ต้องฝากเตือนกันสักหน่อย ต้องระวังการทะเลาะมีปากเสียงกัน โดยเฉพาะกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ คนในครอบครัว ส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์ต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ระยะนี้ก็ต้องมีสติ ใช้เหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา จะได้จบลงกันได้ด้วยดีครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันล่วงหน้า อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรืออาจจะมีความรุนแรงต่างกัน ไปตามสถานการณ์ของแต่ละดวงชะตาครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะจบยาก ปัญหามันจะยืดเยื้อยาวนาน ถ้าไม่รีบแก้ไขโดยเร็วครับ ส่วนใครที่กำลังอยากรู้เรื่องดวงโชคลาภว่าเดือนนี้จะมีไหม ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เพราะเดือนนี้ยังไม่ค่อยดี อาจจะมีโชคบ้างเล็กน้อย หรือหนักหน่อย อาจจะเป็นทุกขลาภมากกว่า คือได้โชคมาแล้ว ก็อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนตามมาในภายหลัง หรืออีกประเภทก็คือเจอปัญหาก่อน แล้วจึงจะมีโชคตามมา ไอ้โชคแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ อย่าไปหวังอะไรกับมันมาก เพราะมันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้มาก็ต้องแบ่งออกไป หรือมีคนมาแบ่งมาแย่ง เกิดความเดือดร้อนตามมา ถ้าไม่คิดอะไรมาก เรื่องการเสี่ยงโชคออกไปสักเดือนครับ เอาไว้เดือนธันวาคม ดวงโชคลาภจะเด่นกว่านี้ ก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ระยะนี้การงานยังเป็นปกติดีครับ ในแง่ของการทำงานนะครับ มันอาจจะมีเรื่องร้อนใจอยู่บ้าง มีปัญหาบางอย่างที่ทำให้ไม่สบายใจในเรื่องของการทำงาน อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องคน เรื่องเพื่อนร่วมงาน หรือว่าหัวหน้าเจ้านาย ที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาไม่สบายใจ ทำงานไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควร ลำพังงานก็หนักเหนื่อยอยู่แล้ว แถมยังต้องมาเจอกับปัญหาเรื่องคนอีก ก็พลอยให้รู้สึกว่ามันยิ่งแย่ไปกันใหญ่ ระยะนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เลิกใส่ใจกับคนอื่นมากเกินไป มองโลกในแง่ดีมากขึ้น มองอีกด้านอีกมุมที่ดีๆ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ ส่วนในด้านของการทำงานก็ยังเป็นไปด้วยดีครับ แต่งานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นหน่อย ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ ส่วนใครที่หวังทางด้านการโปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนขึ้น อันนี้ก็รับรองว่าจะมีข่าวดีในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับ รวมถึงคนที่หวังเรื่องเงินโบนัส เงินก้อนปลายปี อันนี้คุณก็ไม่พลาดอีกเช่นกันครับ ส่วนจะได้เท่าไหร่มากน้อยขนาดไหน ก็ไปลุ้นกันดูครับ ส่วนคนทำธุรกิจ ทำการค้า ทำกิจการ ระยะแรกมันอาจจะมีเรื่องติดขัดอยู่บ้างในช่วงต้นเดือน อาจจะมีเรื่องให้ต้องร้อนอกร้อนใจ มีปัญหาติดขัด และมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ที่ต้องแก้ปัญหาโดยด่วน เพื่อให้กิจการงานเดินหน้าต่อไปได้ แต่ปัญหาเหล่านี้ก็จะจบลงในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปครับ แต่จะจบแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ ก็คิดหาทางเผื่อเอาไว้ล่วงหน้าด้วยครับ สำหรับคนที่มีปัญหามานาน เพราะอาจจะต้องรีบเคลียร์ให้จบภายในเดือนนี้ ไม่งั้นก็จะไปต่อไม่ได้ครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยก่อนจากกัน ระยะนี้ให้ระวังด้านสุขภาพร่างกายไว้สักหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกิดการอักเสบ เคล็ดขัดยอก หกล้ม เจ็บตามเนื้อตัว ระยะนี้การเดินเหินต่างๆ การขึ้นลงที่สูง ต้องระมัดระวังให้ดีครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าปีนป่ายขึ้นที่สูง อาจจะพลาดพลั้ง เจ็บตัวตกลงมาได้ ลำพังคนหนุ่มสาวก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คนอายุมากๆ ยิ่งต้องระวังตัวให้มาก เจ็บแล้วจะหายยากครับ รวมถึงเรื่องของการแพ้ต่างๆ อย่างแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้สารเคมี เรื่องเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันครับ มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับสารเคมีต่างๆ ก็ต้องปกป้องตัวเองให้ดีครับ